ที่วุ้นเส้นมาถึงทุกวันนี้ได้ เพราะคนคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
นี่ไง
ดีครับ
ขอดูใบอนุญาตหน่อย
นี่ฮะ
ข้างหลังขนอะไรมา
อ๋อก็ขนมาเขา
เปิด มันทั้งนั้นเลย มาจากไหน
มาจากปากครับ
แล้วจะไปไหน
ไปพุง
เข้าไม่ได้อะ มันแผลบเลยอย่างนี้ต้องจับ
พี่จะบ้าเหรอจากปากไปพุงเนี่ยผมขนมาร่วมยี่สิบปีแล้วพี่
อะไรมันๆเข้าไม่ได้
ก็วิ่งทุกวันนะผมไม่เคยโดนจับเลย
แต่วันนี้ต้องจับ
จับข้อหาอะไร
ขนมันไปพุง
ไม่จะทำอะไร
อย่างนี้ต้องจับไง
มันจะจับได้ยังไง
ก็กูบอกแล้วไงมันมันเข้าไปไม่ได้
มันไม่ผิดอะเส้นที่ผมขน
จะเข้าไม่ได้ไม่ผิดได้ไงล่ะ
อย่าเพิ่งเขียนอะไร
มึงจะเอากับกูใช่ไหม
อะ
ฮะ
ไม่พี่แต่พี่มีเหตุผล
หรือมึงจะเอา
คือเส้นเนี่ยผมขนมาผมไม่เคยเจอพี่เลยพี่มีเหตุผลไหม
มี
พี่มาจากไหน
มาจากปาก
จะ ปากใคร
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นอะไรวะ
ฮะอ่ะ จะไปไหนเนี่ย
ไปต้นขาครับ
เปิดดิ เปิด น้ำมันทั้งนั้นเลย
เอาก็น้ำมันไงพี่
เอาเข้าไปไม่ได้
พี่จะบ้าเหรอไม่เอาเข้าผมจะขี่ไปไง
ต้องจับ
อะไรมันมันนี่เข้าไปไม่ได้
ใช่
มันเทศ
ไม่ได้
มันแก้ว
ไม่ได้
สับปะรดอ่ะ
ได้
มันสำปะหลัง
ไม่ได้
แห้ว
ได้
ช้าง
ได้
มา
ฮะงงไหม ไม่งง
ควาย
หน้ามัน หน้าก็เอาเข้าไปไม่ได้
บ้าไปแล้ว
ก็เมื่อก่อนมันเข้าได้อ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เขาห้าม
เขาอะใคร ไม่ไม่พี่อะใคร
ไข่โตซาน
ใครวะใครตัวซาน
ไข่โตซานในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชัวร์จากเวอรีนา
ช่วยในการดักจับไขมัน
งง โฆษณาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่มันเข้าได้